ราชอาณาจักรเบลเยียม เป็นเมืองหลวงอย่างไม่เป็นทางการของสหภาพยุโรป เบลเยียมมีประชากร 11.69 ล้านคน ซึ่งถือว่าหนาแน่น และมีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป โดยมีการกระจายรายได้ที่ค่อนข้างสมดุล จึงมีกำลังซื้อสูง เนื่องจากเบลเยียมมีรัฐบาลระดับภูมิภาค ซึ่งแต่ละภูมิภาคมีกฎระเบียบที่แตกต่างกัน จึงควรใช้ผู้แทนในการเจรจาหรือติดต่อ ผู้ประกอบการสามารถปรึกษาหรือนำเข้าผ่านผู้เชี่ยวชาญในตลาด เช่น หอการค้าเบลเยียม ลักเซมเบิร์ก ไทย หรือเบลูไทยได้ วิธีการรับสินค้าเข้าสู่ตลาดเบลเยียมเบื้องต้นมีดังนี้ ตรวจสอบว่าสินค้าที่จะทำเป็นสินค้าควบคุมหรือต้องห้าม ตามข้อตกลงวอสเซอร์นาหรือไม่ ตรวจสอบเลขทะเบียนผู้ประกอบการในสหภาพยุโรป หรือ EORI ของผู้นำเข้า ตรวจสอบเอกสารทางศุลกากร สินค้าทั้งหมดที่นำเข้ามาในราชอาณาจักรเบลเยียม จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขการนำเข้าผ่านแบบฟอร์ม สำหรับอุตสาหกรรมที่น่าสนใจในเบลเยียมมีดังนี้ 1. อัญมณีและเครื่องประดับ เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวหลังโควิด -19 ทำให้เครื่องประดับอัญมณีหรูเติบโต เพชรสังเคราะห์มีแนวโน้มที่จะเป็นที่นิยมมากขึ้นในกลุ่มผู้บริโภคยุคใหม่ สำหรับกลยุทธ์เข้าตลาดนั้น ผู้ประกอบการอาจพิจารณาเข้าร่วมกิจกรรมงานแสดงสินค้า เช่น Eurodia BXL International Diamond Fair ที่กรุงบรัสเซลส์ 2. สินค้าสัตว์ปีก การบริโภคเนื้อสัตว์ปีกของผู้บริโภคเบลเยียมเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 และมีช่องทางตลาดเพิ่มเติมสำหรับสินค้าที่ตอบสนองผู้บริโภคที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม สวัสดิภาพสัตว์ รวมถึงจริยธรรมที่เพิ่มมากขึ้น สำหรับกลยุทธ์เข้าตลาด ผู้ประกอบการอาจพิจารณาเข้าร่วมมหกรรมแสดงสินค้าอาหาร เช่น วาเลเรียน ซึ่งเป็นมหกรรมอาหารออร์แกนิก โฮเรกาเอ็กซ์โป และทาโวล่าสำหรับอาหารพรีเมียม 3. ข้าว ข้าวออร์แกนิกเป็นของหรูและเป็นที่นิยมในตลาดยุโรปมากขึ้น ผู้บริโภคดูแลสุขภาพและปัญหาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สินค้าข้าวที่มีนวัตกรรม เช่น ข้าวแบบสำเร็จรูปพร้อมทาน เป็นที่ต้องการมากขึ้น ยุโรปมีประชากรที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่บริโภคข้าวเป็นอาหารหลักมากขึ้น สำหรับกลยุทธ์เข้าตลาดนั้น ผู้ประกอบการอาจพิจารณาเข้าร่วมมหกรรมแสดงสินค้าที่กล่าวถึงข้างต้น การให้ข้อมูล การเตรียมหรือการหุงข้าวแต่ละประเภท เช่น การจัดทำตำราอาหารเล็กๆ การขายข้าวเป็นถุงขนาดย่อมสำหรับครอบครัวเล็กๆ หรือผู้ที่อยู่คนเดียว ผู้ประกอบการที่สนใจสามารถเข้าถึงข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ marketintelligence.sme.go.th.